ได้แต่กุมขมับ บอลบ้าบอคอแตกอะไรครับเนี่ย ทั้งเชลซี ทั้งมาดริด บอลดึกสุดระยำกันจริงๆสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าผลประกอบการ ไม่ได้ขาดทุน และก็ไม่ได้กำไรครับ เย้าหยวนกันไปเพราะว่าหลักๆเลยเมื่อวานนี้เสียดายใช้คำว่าเสียดายครับ มันมาในทิศทางที่ดีแล้วครับผลประกอบการเมื่อวานนี้ตั้งแต่รอบบอลเย็นอย่างบอลไทย ตัวเน้นที่เบนซ์วางไว้ให้อย่างสูงแบงคอกก็ไม่ทำให้ผิดหวังรวมไปถึงหน้าบอลอย่างแบงคอกด้วยนะครับและก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยถือว่าก็ยังดีแต่พอมารอบบอลดึกโอ้โหเป๋เละเทะกันไปหมดเลยครับพี่ๆ FC ทุกท่านเมื่อวานนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่ได้สุดขนาดนั้นครับรอบบอลดึกเมื่อวานนี้3คู่ที่ให้ไว้ในหน้าช่องรอบบอลดึกมาแค่คู่เดียวเองอย่างอาแจกอัสดัมส่วนอีก2คู่คงจะผ้าปากกันเกือบทั้งประเทศก็ว่าได้อย่างเชลซีและก็ริวมาดริดเลอัลมาดริดนั่นเอง งานหยาบเชลซี ไม่ชนะไม่เพียงพอนะแพ้ด้วยครับ นั่งดูทีมรักทีมโปรดตัวเองเล่นโอ้โห ระยำใจสุดๆส่วนมาดริดก็โดนเร็วไปหน่อยโดนตั้งแต่นาทีที่4แล้วมาได้จุดโทษจากวินิซิอุสจูเนียร์ตีเสมอ 1-1 งานหยาบวันนี้ขอแก้มือใหม่หน่อยจะเอากันแบบว่าสดชื่น เต็มเครื่องกระเบื้องแตกกันไปเลยในวันศุกร์พร้อมจัดกันให้แบบจุกๆเหมือนเช่นเคยครับเมื่อวานนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ผลประกอบการยังยกหยวนเย้าหยวนกันไปพอประมาณเพราะยังบวกบอลเย็นบอลเน้นบอลเย็นอยู่แต่รอบบอลดึกเราอาจจะทุลักทุเลกันไปหน่อยวันนี้ขอจัดให้เน้นๆนะครับ เพิ่มเติมมากกว่านี้ เปิดใจแล้วตามเข้ามาครับเปิดใจไม่เสียใจแน่ๆครับไม่เสียดายด้วยแถมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆสิ้นในการเปิดใจเข้าบ้านเบนเทพบอลง่ายนิดเดียวครับปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านอยู่การันตีว่าวันนี้จะสดชื่นหวานฉ่ำและยำใจกันแบบสุดๆ3คู่หน้าช่องวันนี้คิดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีเป็น3คู่วันศุกร์ที่30 สิงหาคม 2567 ครับคู่แรกขอมองไปที่กันโชเซดาอิตาลีกันเลย อินเตอร์มิลานรองจ่าฝูงณปัจจุบันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตา คู่นี้ก่อนเกมในหน้าเสือยกให้กับอินเตอร์มิลานนะครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองดูดีกว่าคือต้องเปิดบ้านบังคับชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะได้เฮเต็มๆเอาจริงๆอินเตอร์มิลานการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นทั้งๆที่เป็นแชมป์เก่านะครับออกสตาร์ทฤดูกาล2เกมเก็บมาได้4แต้มเต็มนะครับผมเป็นการเสมอ1เกมและนั่นล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเลเซ่มา2-0ส่วนอตาลันต้าก็ไม่น้อยหน้ากันครับผลงานการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นเก็บมาได้3แต้มเป็นการชนะ1แล้วก็แพ้1แต่วันนี้ด้วยโจทย์และด้วยกระแสที่เปิดมาแบบนี้นะครับอินเตอร์มิลานอาจจะมองว่าชื่อชั้นทีมบวกกับศักยภาพนักเตะดูดีกว่าแต่เจอกับอตาลันต้าก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันถึง head to head ตัวเองจะดูไปดีกว่าแต่ด้วยวันนี้เปิดมาแบบนี้เบนซ์มองว่าคู่นี้จะทำประตูกันเยอะไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งครับให้มองไปที่ชนชั้นสูง over score เต็มเวลาระหว่างอินเตอร์มิลานเจอกับอตาลันต้าเพราะถ้ามองจาก head to head ที่เจอกัน5ใน6เกมหลังสุดที่เจอกันบอลคู่นี้ทำประตูกันแบบถล่มทลายการันตีจบ90นาทียืนพื้น3ประตูมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับเป็นคู่แรกฟุตบอลที่น่าเชียร์สำหรับวันนี้ ส่วนคู่ที่2เบนซ์ขอขยับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นนัดที่2ระหว่างยูเนี่ยนเบอร์ลินจะเจอกับซังเปาลีคู่นี้เหมือนกันครับบอลบุนเดสลีกาเยอรมันบอลคู่นี้จะยิงกันเยอะให้มองไปที่ชนชั้นสูงบนเต็มเกม over score เต็มเวลาไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยถึงนัดแรกทั้ง2ทีมอาจจะออกต่ำมาก็ตามทีแต่วันนี้เบนเชื่อว่าระดับยูเนี่ยนเบอร์ลินเจอกับน้องใหม่อย่างซังเปาลีประสบการณ์ยูเนี่ยนเบอร์ลินดีกว่าครับวันนี้ยูเนี่ยนเบอร์ลินได้เล่นในบ้านด้วยขุมกำลังนักเตะดูเป็นต่อซังเปาลีพอสมควรกับ head to head ที่เจอกันไม่ว่าจะเจอกันในบอลถ้วยไม่ว่าจะเจอกันในบอลกระชับมิตรบวกกับยูเนี่ยนเบอร์ลินตอนอยู่บุนเดสลีกา2บอลคู่นี้เจอกันทีไรเป็นบอลที่ออกสูงกับบอลบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งรักพี่เสียดายน้องระหว่างยูเนี่ยนเบอร์ลินเจอกับซังเปาลีแนะนำให้มองที่ชนชั้นสูง over score เต็มเวลาการันตีจบ90นาที3ประตูมีให้เห็นกันอย่างแน่นอนเป็นฟุตบอลคู่ที่2ที่น่าเชียร์ปิดท้ายคู่ที่3ที่น่าเชียร์ในหน้าช่องวันนี้เบนซ์ขอขยับไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศส โอลิมปิกลียงวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตาร์บูก นะครับคู่นี้เบนแนะนำเลือกเชียร์ซื้อ2มุมอย่างสตาร์บูกได้เลยหนึ่งเลยด้วยการออกสตาร์ทของโอลิมปิกลียงนะฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่มากครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยแถมยิงคู่แข่งไม่ได้สักประตูด้วย นัดแรกบุกไปแพ้แรดมา3-0 นัดที่ 2 เปิดบ้านแพ้ให้กับโมนาโก0-2 นัดนี้ต้องเปิดบ้านเจอกับสตาร์บูกซึ่งการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ของสตาร์บูกทำได้ดีเยี่ยมเลยเก็บมาได้4แต้มเสมอ1แล้วก็ชนะ1โอลิมปิกลียงไม่ใช่แต่ก่อนแล้วครับที่มีฉายาว่าโอลิมปิกเชียร์โอลิมปิกลียงลงเป็นยิงไม่ใช่แล้วนะครับหนักเลยนะช่วงปัจจุบันนี้แฮนดิแคปเปิดมาแบบนี้โจทย์เปิดมาแบบนี้ต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูด้วยวันนี้เชื่อว่าสตาร์บุกถ้าจะแพ้จริงๆแพ้ไม่เกินโจทย์ที่โอลิมปิกลียงเปิดมาซื้อ2มุมเลือกเชียร์ที่สตาร์บุกสวยจัดๆนี่คือฟุตบอล3คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้นะครับชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมนะครับคู่แรกแนะนำให้เลือกเชียร์ชนชั้นสูงอินเตอร์มิลานเจอกับอตาลันต้าคู่ที่2แนะนำเลือกเชียร์ชนชั้นสูงระหว่างยูเนี่ยนเบอร์ลินเจอกับซังค์ เพาลีปิดท้ายคู่ที่3เชียร์ไปที่สตาร์บุกเพิ่มเติมนอกเหนือมากกว่าหน้าช่องเปิดใจแล้วตามเข้ามาครับวันศุกร์วันนี้ขอจัดกันให้แบบจุกๆกันหน่อยและท้ายที่สุดนะครับปัดขวาเข้าไปใต้รูปโปรไฟล์เปิดใจแล้วตามเข้ามาครับวันนี้ขอให้พี่ FC ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกขอให้เป็นวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วบวกกำไรเยอะๆผลประกอบการไปในทิศทางที่บวกโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว